คือคลิปที่นางทำออกมาใช่ปะมันเหมือนการส่งเสริมการขายให้ร้านค้าขายราคาไม่ตรงกับเมนูที่มีไงแล้วมันเป็น point จริงๆก็คือราคามันไม่ตรงกับราคาคนเลยมองว่าแบบโอ๊ยอยากจะอวยอยากจะมีแสงอยากจะมีซีนนะแต่ช่วยนึกถึงสิทธิผู้บริโภคสักนิดนึงได้ปะไม่ใช่ปล่อยให้ร้านเอาเปรียบผู้บริโภคขนาดนี้ชาวเน็ตกับจ๊อกจ๊อกเขาว่างี้นะพั้มกิ้นแต่ล่าสุดก็เหมือนพั้มกิ้นยอดนักกินเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะบอกว่าทุกคนคะขอโทษนะคะที่ทำให้เข้าใจผิดและผิดหวังในตัวพั้มกิ้นแต่อยากจะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรใดๆมีเจตนาที่แบบอยากจะไปถ่ายไข่เจียวพันห้ากับสี่พันเฉยๆไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนให้ใครมาเอาเปรียบผู้บริโภคหนูแค่ไปถ่ายกินเฉยๆค่ะก็คืออยากกินหนูก็เลยไปอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายนางก็ลบคลิปนั้นทิ้งไปเรียบร้อยแล้วจ้า
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะคุณผู้ชมจากกรณีดราม่าไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝนะคะ ราคา สี่พัน บาทคุณผู้ชม ซึ่งเป็นราคาที่ไม่ตรงนะคะกับที่ระบุไว้ในเมนูที่ตั้งไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาททำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอยู่ขณะนี้โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะคะวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการค้าภายในนะคะจึงได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับร้านเจ๊ไฝตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศนะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในมาตรา ยี่สิบแปด ค่ะที่ระบุว่าทางร้านต้องติดป้ายนะคะราคาสินค้าและบริการให้ชัดเจนหากมีการฝ่าฝืนนะคะจะมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทอย่างไรก็ดีนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการค่ะปรับร้านเจ๊ไฝจำนวน สองพัน บาทนะคะพร้อมทั้งได้แจ้งให้ทางร้านทำป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนว่าเมนูไข่เจียวปูมีสองราคาโดยแบบธรรมดาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทและแบบพิเศษราคา สี่พัน บาทคุณผู้ชมซึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้ก็ยังคงเป็นความสนใจนะคะในโลกโซเชียลอยู่ไม่น้อยรวมถึงนะคะยังมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยเข้าไปเอี่ยวด้วยคุณผู้ชมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะอย่างพั้มกิ้นที่เคยไปกินนะคะข้าวไข่เจียวปูที่ร้านของเจ๊ไฝรวมถึงพีชชี่ด้วยอีกคนนึงเหมือนกันคุณผู้ชมที่เคยไปกินที่ร้านของเจ๊ไฝนั่นเองโดยงานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างก็ออกมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายรวมถึงทางด้านของแม่เปียป้าข้างบ้านค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับนะคะพูดถึงพั้มกิ้นด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้อะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังอีกมุมนะคะจากแม่เปียป้าข้างบ้านกันค่ะ
ป้าป้าป้าสรุปดราม่าไข่เจียวเจ๊ไฝให้ฟังหน่อยสิในเมนูเขียนพันห้าแต่พอบิลออกมาสี่พันเลยเหรอแม่สรุปเจ๊ไฝนางโดนปรับแล้วใช่ไหมล่ะโดนกี่บาทกันแน่นะโอ้ยแล้วตอนนี้ดราม่ามันลามไปถึงพั้มกิ้นยอดนักกินได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกันเหรอพวกแกใจเย็นๆกันแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะใช้สัมภเวสีตัวที่หกไปสืบมาให้เดี๋ยวเล่าวันก่อนใช่ไหมยูทูบเบอร์ที่ชื่อพีชชี่ใช่ป่ะนางไปกินอาหารที่ร้านเจ๊ไฝแล้วคนนี้พอบิลออกมาใช่ป่ะค่าอาหารทำไมไข่เจียวพุ่งกระฉูดขนาดนั้นล่ะสี่พันเลยเหรอคะพีชชี่นางก็งงไงเพราะว่าในเมนูเขาเขียนแค่พันห้าใช่ป่ะแล้วคนนี้พอบิลออกมาอุ๊ยมันสี่พันได้ยังไงอะคะคนก็เริ่มแบบถามหาความโปร่งใสของร้านเจ๊ไฝนี่แหละจ้า ซึ่งเรื่องเนี้ยแม้ว่าพีชชี่นางจะตกใจแล้วก็ประหลาดใจใช่ป่ะทำไมมันแพงแพงแต่ว่านางก็ยืนยันว่าก็ได้จ่ายเงินค่าอาหารตามที่ร้านเรียกเก็บเลยนะจ๊ะไม่มีการต่อรองอะไรใดๆแล้วก็ไม่มีการขอส่วนลดอะไรใด ๆ ด้วย นางแค่รู้สึกแบบอุ๊ยประหลาดใจกันจังเลยอ่ะเพราะว่าทำไมมันราคาสูงกว่าในเมนูนะคราวนี้ตอนนั้นนางก็เลยบอกว่าแต่หนูก็จ่ายไปนะคะเพราะว่าไม่อยากคิดอะไรมากพอมันเกิดกระแสเรื่องนี้มาใช่ป่ะบางคนก็เข้าใจพีชชี่บางคนก็ด่าพีชชี่เข้าข้างร้านเจ๊ไฝอะไรเงี้ยทางรุ่นพี่ที่ไปกับพีชชี่ก็ออกมาพูดเหมือนกันเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่พาพีชชี่ไปกับร้านเจ๊ไฝนี่แหละแล้วเขาก็ออกมาพูดแทนร้านเจ๊ไฝว่าแบบโอ๊ยมันเป็นการเข้าใจผิดกันแต่ด้วยความที่แบบสนิทกันใช่ป่ะเจ๊ไฝเห็นแบบเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี เห็นเป็นคนคุ้นเคยกับลูกเป็นลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบเอาเปรียบใครหรอกรุ่นพี่เขาว่ามาอย่างนี้ส่วนทางพีชชี่เองนางก็บอกว่าอุ้ยไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าจะได้จานพิเศษก็คือเห็นในเมนูมันแค่พันห้าเฉยๆมันก็ไม่ได้มีใครแจ้งราคาว่าจะมีการอัปเกรดอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วนางก็มีการทวิตอะไรว่าเสียใจไม่รู้ว่าเสียใจเพราะแบบอาหารแพงไปหรือว่ารุ่นพี่เข้าข้างร้านอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ฉันไม่ confirm แล้วกันแล้วชาวเน็ตก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยรุ่นพี่ออกมาปกป้องร้านเจ๊ไฝมากเกินไปหรือเปล่าทำไมไม่แคร์ความรู้สึกของพีชชี่เลยชาวเน็ตว่างี้ชดแต่อันเนี้ยเด็ดสุดเพราะว่าพีชชี่นางถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่เกิดในวันนั้นไว้แล้วคราวเนี้ยรุ่นพี่ที่แบบเข้าข้างร้านเจ๊ไฝอะเนาะที่ไปด้วยกับพีชชี่นั่นแหละก็บอกว่าในคลิปพูดว่าอะไรรู้ปะสมัยก่อนอ่ะพี่กินไข่เจียวปูตั้งแต่สมัยแบบสามร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยอุ้ยพี่เห็นราคายังตกใจเลยพันห้าเลยเหรอรุ่นพี่กล่าวเอ๊ะส่วนเรื่องพีชชี่กับรุ่นพี่ที่เข้าข้างร้านเจ๊ไฝนะพวกแกก็ไปดูกันเอาเองว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้เขาจะมีความสนิทใจกันหรือเปล่าอันนี้อีป้าไม่อยากเล่าอะไรมาก เอาอีป้าแล้วดราม่าเรื่องนี้มันลามไปถึงพั้มกิ้นยอดนักกินได้ยังไงอ่ะคือมันเป็นจังหวะนรกพอดีพอดีพั้มกิ้นอ่ะนางไปทำคลิปออกมาแล้วกับการไปกินไข่เจียวร้านเจ๊ไฝนี่แหละซึ่งนางเอาราคา สี่พัน บาทกับ พันห้าร้อย มาเทียบกันไงแล้วนางก็แบบว่าอุ้ยคนก็เลยมองว่าแบบสวนกระแสเกินไปหรือเปล่าอวยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะจ๊ะอยากได้กระแสแต่มันผิดคอนเทนต์ไปหน่อยเนาะชาวเน็ตว่างี้คือคลิปที่นางทำออกมาใช่ป่ะมันเหมือนการส่งเสริมการขายให้ร้านค้าขายราคาไม่ตรงกับเมนูที่มีไงแล้วมันเป็น point จริงๆก็คือราคามันไม่ตรงกับราคาคนเลยมองว่าแบบโอ๊ยอยากจะอวยอยากจะมีแสงอยากจะมีซีนนะแต่ช่วยนึกถึงสิทธิผู้บริโภคสักนิดนึงได้ปะไม่ใช่ปล่อยให้ร้านเอาเปรียบผู้บริโภคขนาดนี้ชาวเน็ตกับจ๊อกจ๊อกเขาว่างี้นะพั้มกิ้นแต่ล่าสุดก็เหมือนพั้มกิ้นยอดนักกินเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะบอกว่าทุกคนคะขอโทษนะคะที่ทำให้เข้าใจผิดและผิดหวังในตัวพั้มกิ้นแต่อยากจะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรใดๆมีเจตนาที่แบบอยากจะไปถ่ายไข่เจียวพันห้ากับสี่พันเฉยๆไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนให้ใครมาเอาเปรียบผู้บริโภคหนูแค่ไปถ่ายกินเฉยๆค่ะก็คืออยากกินหนูก็เลยไปอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายนางก็ลบคลิปนั้นทิ้งไปเรียบร้อยแล้วจ้าจริงๆเรื่องดราม่าไข่เจียวร้านเจ๊ไฝใช่ปะก็มีเชฟคนนึงก็ออกมาพูดเข้าข้างร้านเจ๊ไฝเหมือนกันนะแต่ว่าอีป้าไม่ขอพูดถึงแล้วกันอยากให้พวกแกไปตามดูกันเอาเองและเห็นว่าตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เขาได้มาดูราคาเรื่องราคาไข่เจียวของร้านเจ๊ไฝเรียบร้อยแล้วเด้อซึ่งทางเขาเองก็มีการลงตรวจร้านเจ๊ไฝเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็มีค่าปรับปรับไปเท่าไหร่ สองพัน บาทจากไข่เจียว สี่พัน ปรับไปสัก สองพัน ก็ยังดีอะไรเงี้ยเพราะเขาเห็นว่ามันไม่มีป้ายแสดงราคาในเมนูเลยไหนอะไข่เจียว สี่พัน บาทในเมนูมันไม่มีนะมาโดนปรับสักหน่อยสิอะไรเงี้ยแล้วก็มีการบอกกับทางร้านว่าห้ามเสิร์ฟเมนูพิเศษโดยไม่แจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนถึงว่าจะเป็นลูกค้าที่สนิทกันหรือ วี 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 ดับเบิล วี ไอ พี อะไรก็เถอะพาณิชย์เขาว่างี้ห้ามนะเรื่องนี้ใช่ป่ะอีป้าอยากจะบอกว่าร้านเจ๊ไฝอะฉันก็ไม่เคยไปหรอกเพราะว่าฉันไม่ชอบคนเยอะหรอกเปล่าไม่มีปัญญาไปกินหรอก มันคนเยอะจริงๆแหละแล้วก็แพงเกินไปฉันไม่รู้ว่าไข่เจียว สี่พัน บาทมันอร่อยไหมนะหรืออะไรใดๆแต่ก็อย่างที่บอกแหละเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าให้เยอะหรือให้น้อยหรือว่ามันไม่คุ้มกับราคาอะไรใดๆแต่อย่างที่บอกมันอยู่ที่ว่าเมนูจะต้องมีราคาให้ลูกค้าได้เลือกถ้าลูกค้าเขาเลือกแล้วก็ไม่มีการที่จะเหมือนประมาณแบบว่าอุ้ยมีคิดราคาพิเศษเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยอย่ามี option เพิ่มเติมอะไรใดๆแล้วมาเก็บตังค์ทีหลังอันนี้มันไม่โอเคนั่นแหละคืออ่ะพวกแกลองบอกฉันหน่อยสิว่าใครเคยไปกินร้านเจ๊ไฝแล้วบ้างเป็นยังไงบ้างอร่อยหรือเปล่าสมกับมิชลินเบอร์ห้าที่เขาพูดถึงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันอยากให้พวกแกเล่าหน่อยสิเพราะว่าไปๆมาฉันอาจจะอยากจะไปกินก็ได้แต่ว่าถ้าเจ๊ไฝอยากจะแบบว่าอุ้ยทอดไข่เจียวปูสักสี่พันบาทมาฟาดปากอีป้าก็ได้เลยนะบอกกันดีๆ <laughs> นี่ไม่ติดอะไรใดๆเลยหิวพอดีเลยอะแค่นี้นะจ๊ะจะไปกินไข่เจียวร้านเจ๊ไฝเหรอฮึไปทอดกินเองก่อนจบ